รหัสทิชชู่ 810808 เช็คก่อนใช้เพื่อความปลอดภัย เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบ2มุมเหมือนเช่นเคยนะครับ สำคัญมากๆเลยนะ รหัสง่ายๆนะดูที่ซองเขานะครับ GB ติดติดติด810ติดติดติด808 810เนี่ยเป็นทิชชู่ที่เขาเอามารีไซเคิลนะครับแล้วก็เอามาฟอกขาวเพื่อใช้เช็ดคราบเปื้อนที่โต๊ะที่วัสดุต่างๆอะไรแบบนี้ส่วน808เนี่ยเป็นทิชชู่ที่ เอามาใช้เช็ดหน้าเช็ดจุดซ่อนเร้นเช็ดน้องอะไรเงี้ยมันก็จะปลอดภัยกว่าใครที่ใช้ทิชชู่บ่อยๆนะสังเกตสักนิดนึง พูดถึงลักษณะการใช้ทั่วไปนะครับยิ่งประเทศไทยเราเนี่ยเน้นอะไรครับเน้นราคาถูกไว้ก่อนถูกไหมเช่นตามร้านอาหารแบบ ริมทางต่างๆทั่วไปอันนี้ไม่ได้ว่านะครับพูดถึงความเป็นจริงนะเราจะเห็น texture ของกระดาษใช่ไหมบางทีสีชมพูชมพูหรือสีขาวนี่แหละแต่ texture มันจะอยู่หยาบๆหน่อยซึ่งเราเองผมเองด้วยซ้ำเนี่ยก็เอามาเช็ดปากเวลาเปื้อนไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านตามสั่งทั่วไปเนี่ยก็เอามาเช็ดปากเช็ดอะไรเวลา เลอะเทอะปากอะเนาะซึ่งมันก็ค่อนข้างมีความเสี่ยงที่จะมีเชื้อโรคอยู่ในนั้นเพราะว่ามันเป็นกระดาษที่เอามารีไซเคิลนะครับแต่ก็เข้าใจนะคนไทยก็อาจจะไม่ได้สังเกตเรื่องนี้อาจจะยังไม่มีความรู้เรื่องนี้แล้วก็ใช้ความถูกเป็นที่ตั้งใช่ไหมราคามันก็สำคัญนะเนาะเศรษฐกิจแบบนี้ด้วย ก็ยังไงก็สังเกตกันเยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าบางคนยิ่งภูมิต้านทานไม่ดีหรือว่าถ้าเกิดบังเอิญเชื้อโรคในทิชชู่อันนั้นนะมันค่อนข้างจะร้ายแรงเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดโรคร้ายแรงที่เข้าไปในตัวเราได้เชื้อโรคมันก่อให้เกิดสิ่งต่างๆในร่างกายที่เราคาดเดาไม่ถูกได้เยอะแยะมากมายใช่ไหมยังไงก็สังเกตนิดนึงนะครับว่ารหัสเนี่ย810หรือ808ย้ำอีกทีนะ810เนี่ยกระดาษรีไซเคิลเช็ดโต๊ะเช็ดอะไรที่คราบเปื้อนได้นะครับแต่ว่าถ้า808เนี่ยก็เช็ดหน้าเช็ดจุดซ่อนเร้นน้องผู้ชายน้องผู้หญิงอะไรแบบเนี้ยก็ลงทุนสักนิดนึง เนาะเดี๋ยวนี้ในโซเชียลมันมีโปรต่างๆมากมายที่ใช้ทิชชู่ในราคาถูกก็อาจจะต้องสังเกตมากขึ้นแล้วก็เวลาไป ตามร้านทั่วไปกินได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องพกทิชชู่ไปเองหรือเปล่าที่มีอยู่ในรถหรือว่าพกไปจากบ้านติดไปสัก 4-5 แผ่นใส่กระเป๋าไว้ก็ยังดีใช่ไหม ก็เข้าใจทุกฝ่ายนะราคาประหยัดมันก็สำคัญแต่สุขภาพก็สำคัญเช่นกันเพราะฉะนั้น ก็ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองดูเพื่อความปลอดภัยของ ร่างกายเราเองแต่บางทีก็เฮ้ย คนไม่คิดอะไรใช้ไปก็ไม่เป็นไรนี่หว่าแต่ถ้าวันหนึ่งแม่งเป็นขึ้นมาเนี่ย มันก็ไม่คุ้มกันนะก็มีความรู้ติดไว้ ดีกว่าไม่มีความรู้เลยเนาะใครที่เคยใช้ทิชชู่แบบนี้ หรือว่ามีความคิดเห็นเกี่ยวกับทิชชู่ รหัสรีไซเคิล810กับที่ไม่รีไซเคิลมันต่างกันยังไงเฮ้ยใช้ได้เฮ้ยไม่เห็นเป็นไรเลยเฮ้ย ใส่รายละเอียดหน่อยดีกว่า save ตัวเองหน่อยดีกว่า ใครเป็นแบบไหนหรือว่าเคยลองใช้แบบไหนแล้ว มีปัญหาเกี่ยวกับร่างกายขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัว ป่วยบ่อย หรือว่าเป็นโรคอะไรไม่รู้ เกิดจากสาเหตุอะไรไม่รู้ ลองมาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆกันหน่อยนะ จะได้ระวังตัวกันเนาะ เดี๋ยวแลตัวเองกันด้วยนะ